สวัสดีครับผมอยู่กับผม Dreamดึ๋ยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมสวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ผมขอแนะนำตัวคร่าวๆก่อนละกันนะผมสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรกเนาะแต่สำหรับคนที่ติดตามผมมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยก็จะรู้จักผมเป็นอย่างดีแล้วนะครับก็แนะนำตัวกันสั้นๆเล็กน้อยผมชื่อ Dream นะครับผมกำลังทำช่อง Channel YouTube ชื่อว่า Dreamดึ๋ยนะครับผมเป็นไงครับถ้าเปิดตัวอย่างอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะครับ แห่ <laughs> ทำทำไมวะทำทำไมเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับอ่าอ่าต้องบอกว่าสำหรับผู้ติดตามเก่าก่อนก็คือว่าคนที่ติดตามผมอย่างยาวนานเนี่ยก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าผมเนี่ยก็หยุดทำคลิปในช่องเนี่ยอ่าไปเกือบเดือนเลยไม่เกือบเดือนสิเดือนเดือนกว่าๆเลยคือมันนานมากทุกคนที่ผมหยุดทำคลิปไปก็มันมีสาเหตุเนาะผมอ่ะก็ช่วงนี้ติดเรียนด้วยแล้วก็เรียนหนักมากๆเลยแล้วก็มีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่ต้องไปทำเนาะแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุเลยคือที่ผมหยุดทำคลิปไปเนี่ยก็ต้องเท้าความว่าคลิปล่าสุดเนี่ยที่ผมทำลงช่องไปเนี่ยก็คือคลิปทายเพลงกับเพื่อนของผมนะผมมันเป็นคลิปที่ครบรอบหนึ่งปี Channel Dreamดึ๋ยพอดีครับทุกคนก็คือผมทำคลิปช่อง Dreamดึ๋ยเนี่ยมาหนึ่งปีเต็มๆแล้วนะครับทุกคนในคลิปที่ลงล่าสุดเนาะแต่ก็อย่างที่ผู้ติดตามเก่าผมเนี่ยหรือว่าคนที่ติดตามผมอย่างยาวนานเนี่ยรู้ๆกันดีอยู่แล้วว่าในหนึ่งปีของผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปผมผมก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าก็ subscribe ก็หนึ่งร้อยสิบสอง sub เนาะวิวก็ได้บ้างไม่ได้บ้างสามร้อยบ้างเจ็ดสิบร้อยหนึ่งบ้างอย่างเงี้ยทุกคนผมก็เลยตัดสินใจเนาะก็คือเหมือนหยุดทำไปก่อนแล้วก็กลับมาคิดทบทวนกับตัวเองหลายๆอย่างเลยว่าเออเนี่ยเราควรทำยังไงต่อดีจนผมหยุดทำคลิปมาเนี่ยเดือนหนึ่ง จนวันนี้ครับทุกคนจนวันนี้นะฮะเพิ่งคิดได้เนี่ยใช้ใช้คำว่าเพิ่งคิดได้เลยเพราะเพราะว่าเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ <laughs> ก็เลยถือโอกาสวันนี้นะผมวันนี้เราจะมา comeback Dreamดึ๋ยกันนะครับแฮ่ <laughs> ช่างมันเถอะไป comeback Dreamดึ๋ยวู้ตบมือ ข้างหลังนะทำได้
ไม่ไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ให้ความร่วมมือผมก็จะมานะผมพูดแนวทางช่องใหม่ละกันนะผมว่าผมเนี่ยจะทำ Dreamดึ๋ยเนี่ยไปในทิศทางแนวไหนบ้างนะฮะต้องบอกกับทุกคนเลยว่าอ่ามันจะมีบางคอนเทนต์เนี่ยที่ผมก็ต้องอ่าเหมือนหยุดทำไปเพื่อจะเอาเวลาเนี่ยมาทำคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันอย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็พัฒนาช่องนี้ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะครับทุกคนต้องบอกว่าคลิปเก่าๆเนี่ยสมัยแรกๆที่ผมอาจจะแข่งเกมกับเพื่อนๆเลยอะไรเงี้ยผมก็คงต้องอ่าออกจากเอาออกจากช่องไปนะครับผมผมอยากให้ช่องผมอะมันคือไปในทิศทางเดียวกันนะทุกคนเข้าใจป่ะก็คือแบบผมอะอยากทำคอนเทนต์แนว K-pop ก็คืออาจจะเป็น reaction หรืออะไรต่างๆนานานั่นแหละเกี่ยวกับ K-pop อะผมก็เลยจำเป็นต้องลบคลิปเก่าๆออกไปนะทุกคนส่วน unbox เนี่ยก็ อาจจะนานๆทีมีครั้งเพราะไม่มีตังค์นะ <laughs> ถ้าอยากให้ผม unbox เยอะๆก็ดูคลิปผมแล้วก็ช่วยแชร์กันเยอะนะครับผมเย่ขายของ <laughs> ผมอาจจะได้ถึงพัน sub สักครั้งหนึ่งในชีวิตมีตังไปซื้ออัลบั้มมาให้ทุกคนได้ดูกันเห็นไหมผมทำเพื่อทุกคนไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยจริงๆมันก็จะมีคอนเทนต์อีกมากมายเลยที่ผมคิดขึ้นมานะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ comeback แล้ว Dreamดึ๋ยนะครับผมรอชมคลิปวิดีโอหน้ากันได้เลยนะครับผมกับคอนเทนต์หลากหลายเกี่ยวกับวงการ K-pop แล้วเราก็จะมาเป็นเพื่อนกันนะผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขทุกครั้งที่ดูคลิปผมแล้วผมก็จะทำช่องนี้ให้มันสนุกสนานแล้วก็ดียิ่งขึ้นกว่านี้ผมสัญญาถ้าชอบอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมแชร์ไปให้เพื่อนก็แชร์กันไปนะผมแล้วก็ฝากกด subscribe นะผมขอบคุณมากๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันนะผม Dream อย่าลืมถ้าเปิดดึ๋ยนะผมเจอใหม่คลิปหน้า bye bye ครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณจริงๆ bye bye เจอกัน bye bye เย้
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Hear what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. When I was just a little boy, I asked my mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? Hear what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera.